สวัสดีครับ สวัสดีกับช่องหนุ่มร้อยเอ็ด Channel ครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนผม สวัสดียามมื้อเช้าครับ อืมบรรยากาศอยู่ บ้านเหล่าใหญ่ครับผมตำบลเขวาทุ่งอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า ได้ยินเสียงนกบ่ครับ อะ พาไปเบิ่งอีพ่อเลา เฮ็ดหยังกิน มันจะมีเร็วอะครับ
เห็นบ่
อืมเห็นแล้วเนาะ เป็นจั่งใด อืม มาเบิ่งอีพ่อเลาลาบปลาดุกครับบัดนี้ ปลาดุกนี่ย่างมาแล้วครับ
นี่แหละมันจังลวกร้อนจั่งซี้ก็พอ
บ่ต้องลวกก็ได้มั้งมันสุกแล้ว
<laughs> ลวกมันก็บ่มีน้ำแล้วเนาะ
ย่างมัน สุกแล้วแหม
มันบ่มีน้ำเนาะ
เหลืองเหลืองย่างมันสุกแล้วครับ
เราบ่ลวกคันบ่ใส่น้ำมันก็บ่เป็นลาบ มันแข็งโพด แต่ว่า ปิ้งสุกแล้วจั่งซี้มันก็เฮ็ดง่ายคือกันล่ะวะ ใครก็ผักแดงๆไปลวก นี่ดอก ปิ้งสุกแล้วก็ได้ มันเป็น
ว่าจั่งซี้อะ
มันเป็นลาบมันเป็นลาบผู้ไทยเดะบัดนี้
ข้อยว่า เออ แบบว่าสับสับแล้วก็
<laughs> มันเป็นลาบผู้ไทย
นั่นเลยแหละ แซ่บเลยแหละเพราะมันสุกเบิดแล้ว ใส่ หอมใส่อันนั้น พริกข้าวคั่วเลยก็แล้วเลยแหล้วเนี่ยสับสับแล้ว
ต้องได้ต้มน้ำใส่คือเก่ามันจั่งสิแซ่บ ต้มน้ำร้อนลวก
อ้าวบ่มีลงไปในเราบ่มี
จะมานั่ง ไม่เห็นเร็ว
บ่ไปในสาย
พอแล้วครับสับพอ
สุกบ่แห้งมีแต่ต้มน้ำ ลวกจักหน่อย
ต้มน้ำใส่เหรอ
ต้มน้ำใส่จักหน่อยล่ะ
อืม
เขาจึงเอิ้นว่าลาบปลา เพราะซั้นเขาก็สิเอิ้นว่ายำปลา คันบ่ใส่น้ำมันเป็นยำ
ปุย ปุย
อืม
ปุยปุย
เพื่อใส่น้ำเข้าใส่ผักเข้าก็ได้ เป็นกะละมัง
นะครับผมไปเบิ่งกันต่อไปเลย ใส่น้ำร้อนเข้าไปครับบัดนี้
ใส่น้ำร้อนคนเบิ่งก่อน อย่ามันแหลว
น้ำร้อนกับเกลือใส่เข้าไปก่อน
เกลือน้ำร้อน ผงชูรส สองอย่างต้องใส่ก่อนเขา
หลังจากที่เราสับมาแล้วครับมาต้มน้ำร้อนใส่
อืม อืม
เนื้อมันนี่สับพอ หยาบๆพอครับบ่ต้องสับละเอียด แต่หัวมันนี่สับละเอียดแม่นบ่
อืม มันเย็นแล้วก็เอาข้าวคั่วกับบักพริกบักพริกใส่กับบักส้ม
ต้องถามเมียก่อนครับจั่งมาปรุงก่อนว่าบัดนี้
พอแล้ว อืมพอแล้ว
นี่มีหอม บักนาวครับเตรียมไว้แล้ว
มันเย็นง่ายบ่ อืมวางไว้
ไหนเบิ่งกัน
อืมวางวางไว้ที่
อืม
ถ้าปรุงก่อน เข้มรึจาง
เต็มกะละมังเลยครับผมโอ้โฮ
อืม พอดี
พอดีไหม
พอดี อืมบ่
ปรุงแล้วบ่ อืมใส่ผักเข้าไปเลยครับบัดนี้
โอ้คือซอยไว้หลายคักโอ้
อืม
คักใหญ่ โอ้ถ้ากินกับเอาใส่เคียงหลายมันสิบ่แซ่บ
อืม
ต้องใส่เคียงหลาย มันก็รส ข้าวคั่ว
ใส่บักพริกข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วเข้าไปครับผมบัดนี้ ว้า หอมขนาด
คันโพดเคียงหลายก็สิบ่แซ่บ
ต่อไปเป็นบักพริกพริก
เผ็ดเผ็ดหลายก็บ่แซ่บ คือกัน
บ่เผ็ดก็กินกับเอา
อืม ได้มักเผ็ดกินกับ
เอาละ น้ำปลาใส่ปะหรือว่านัวแล้ว
บ่
นัวเกลือแล้วครับบ่ต้องใส่น้ำปลา
อืม
มีแล้วจะไปไหนจะกินข้าวตอนนี้วะ
อืม มันไปมาไว้หลายจน
สามสี่ก็ใส่เบิดเลยบ่
บ่แล้ว
ซีมมันก่อนให้มันส้ม
มันไม่สมหลายก็สิบ่แซ่บ ผู้ใดอยากกินก็จ้ำกับเอา
อืม
ผู้ใดอยากเค็มก็จ้ำกับเอาว่านะ
เป็นได้กินบ่ครับผมโอ้ มามากินนำกันเด้อครับผมพ่อแม่พี่น้อง ลาบปลาดุก สูตรโบราณ
เดี๋ยวบ่ทันเผ็ดว่ะ เดี๋ยวเบิ่ง สีลาบบ่ทันเผ็ด
ปลาดุกแต่ว่าเสียงเดียวแม่นปลาดุกเขาเจ้าเลี้ยง
ปลาดุกเลี้ยง
บ่แม่นปลาดุก
ปลาดุกนามันหายาก
ซื้อครับ หมู่บ้านไปย่างตลาดนัดบ้านหนองบัวมาครับซื้อมาโลหนึ่ง เป็นไง ขาดนะ
ครับ เราบ่เผ็ดมักเผ็ด
ใส่อีกคันบ่เผ็ดก็ใส่อีกหน่อยก็ได้
บ่พอแล้ว
หรือพอดีแล้ว
ถ้าเพิ่มบ่เพิ่มผู้กินเผ็ดเพิ่มบ่
อืม พอดีแล้วครับ
บ่ได้ใส่แต่ใบบักเขือ
ใส่ไหม
บ่
อ้าวซอยใส่จักหน่อยแหน่
ถ้าใส่น้อยมันจึงหอม
ยังมีกลิ่น นิดๆ
เข้มมันก็บ่แซ่บ
เอาละจะใส่หลายมันสิแหงใส่พอ อือรถ หกล้อดัมซิ่งครับ
รถเอาเงินผู้ใดมีรถนี่หมดแรงหมดผล
โอ้
มอเตอร์ไซค์วางได้ได โอ้บ่เข้านี่ มอเตอร์ไซค์แล่นนี่รถแก่ดิน หมดมีน้ำจังเศร้า น้ำนี่ก็ไปจกเอาในดงในป่า ลาบผู้ไทยเขาจังย่างใบใส่ ย่างใบมะกรูดใส่
อืม
ลาบเป็ดลาบไก่ลาบผู้ไทย
กะละมังหนึ่งเลยครับผม มาครับบัดนี้ เบิ่งแม่เลียวกินข้าว นี่ครับลาบปลาดุกแล้วแล้ว อันนี้ลาบปลาดุก ก็สิมีหมาก ลิ้นฟ้าครับผม
บ่ลืมป้า
อ่านี่เป็นข่าอ่อน
กินแซ่บ
อันนี้เป็นใบผักอีเลิศ อ่า ลุยไม่แล้วอันนี้ เป็นไงแซ่บบ่จะซิมไปเนี่ยตักเบิ่งกันน่ะ
ไปใช้เอวแกนล่างเอาพระแกนข้อแกนเอวไปจัด
อืม
มุ่นขังของแต่ แกนล่างแขนพระเต็มแอวอยู่แล้วให้มันคล้องพระอยู่ข้ออีก ไอ้ นี่จานนี่จานขอท้ายคลิปจานนี่มาสิ ว่าเราเขียนให้
หมู่บ้านเคยพอเล่าอยู่บ้านหนองบัว
เดี๋ยว
โอ้โห
ยกยกเต็มหลังอยู่
ไอ้พระเต็มแอวอยู่
โอ้ย นั่นละค่ายอองจังละ มันจึงออกแปลกแปลก
เป็นไหนเร็ว
หืม
รสชาติอาหารเจ้าบ่บอกแน่
แซ่บอยู่
แซ่บบ่
ทางที่แปลกวะ
แซ่บอยู่
แซ่บ
อืม มื้อเช้า
แม่ป้าไปตักบาตร
ฮะ
ตักบาตรในบ้าน
จะบ่ใจ
พูนกลางบ้าน
อืม ตักบาตรพุ่นบ่
เออ กินผักคอมเฮ้ยเร็วสุดยอดเลยสุดยอดเลยเอิ้นพี่ๆน้องๆมากินข้าวนำแหน่เอิ้นเขาเจ้าแหน่นี่เร็ว
ฮะ
เอิ้นเขาเจ้ากินข้าวนำแหน่
ไม่หยัง
เอิ้นเขาเจ้ากินข้าวนำแหน่
ผู้ใดอ่ะ
อ้าวพี่น้องเบิ่งอยู่นี่แหมเอิ้นเขาเจ้า
กินข้าวน้ำแม่
เออมากินข้าวนำกันเด้อเออ
กินข้าวเด้อ กินข้าวเด้อ
เพิ่นบ่กินเด้อพี่น้องเพิ่นเครียดเจ้าเอิ้นบ่ม่วน
เออเอิ้นกินอยู่ผู้เดียวบ่เอิ้น
กินน้ำพระเจ้าบ่
<laughs> ต้องเว้าเสียงดังหน่อยจักหน่อยนะครับเราเฒ่าแล้วเราหูบ่ค่อยดีครับอายุเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
อายุเท่าไหร่แล้วเจ้าตอนนี้
เกิดปีกุนไอ้เงินนี่ผู้เฒ่าเจ็ดต่อย
เออได้เงินผู้เฒ่าเจ็ดร้อย
อืมมันพิการแปดร้อยอืมกระเพราอะไรเนาะ
ได้กินขนมบ่ซั่นมื้อเช้ามื้อคืนนี่ได้กินขนมบ่ฮะได้กินขนมบ่
เนาะ
ได้กินขนมอยู่บ่
หยัง
ขนมแหมได้กินบ่
บ่ซื้อมาจากกะปิดนะ
ขนมแหม
จากกรุงเทพ
อ๋ออยากกินขนมปี๊บ
อืม
โอเคเดี๋ยวข้อยซื้อฝากมาให้
มามาบ่ต้อง <laughs> มา
มาม่าบ่เอาเอาแต่ขนมปี๊บ
ขนมปิ๊บ
โอเคเดี๋ยวจัดให้
แซ่บอยู่
ขมบ่
อืมบ่ขม
บ่ขมพอดีเด้เนาะหมากลิ้นฟ้าครับผมเออตาไข่บักหลายกินนิดเดียวนะมีเร็วเอาข้าวอีกบ่ข้าวเอาอีกบ่ข้าวหือเอาข้าวอีกบ่
เอาจักหน่อยเอา
เออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตักให้
แซ่บอยู่ ตอน
เดี๋ยวเดี๋ยวตักข้าวให้มีเร็วนะครับ
อืมเจ้าเอามาหลาย
เอาแต่พี่หนึ่งเนาะ
แม่น ว่าว่าอยากเป็น เป็น ใช่หัวดี
อ่า
เป็นปล่อย
มันพอจังมุ
พ่อว่าทำไม
มันบ่มามือยังปล่อย
ฮะ
พอจะมอง กระเจน
กฐิน
ฮะ
ทอดหมูแรง
เนี่ย
อืม หันหน้ามาพี่เร็ว เร็ว
นะ
หันหน้ามานี่
มันเอานั่นลง ลงคาดสิ เอา เก้าอี้ไปตั้งอ่ะ
เจ้าไปกินบ่โรงทานเขาสิพาไป
บ่เพิ่นมีบ่
มีเหรอเนาะ
อยู่ไส
ข้างบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ ในวัดบ่
มา
กลางบ้านเนี่ยว่ากลางบ้าน
คิดว่า ทุกคนอยาก อยากก็ อยากเข้ามา มันเข้ามาแต่ว่ามันอยาก
เบิ้ลจานที่สองครับมีเร็ว นี่แล้วเป็นไอ้ แชมป์
ฮะ
รองแชมป์เนี่ยเห็นวะกินข้าวปุ้น ได้ที่สองกันวะ
ที่สอง
เออ อยู่ในวัดครับเขาเจ้ามีการแข่งขันกินเงินข้าวปุ้นเกิดขึ้น
เขากินเขากินแล้วไก่ออกหมดทุกคนเลย
เจ้าได้ที่เท่าไหร่
<laughs> เขาที่เดียว
<laughs>
เขาแจ้งนี่กับปุ่น แค่กับปุ่น จานบักย่างหนึ่งไหม
กินเบิดป่ะวันนี้
อย่าเหมือนถาดเลย
โอ้ดู ได้เงินรางวัลบ่
ก็ว่ามัน
ได้เงินรางวัลบ่วันนี้
ก็ว่ามันหลายอยู่
ได้เงินรางวัลบ่
ฮะ
ได้เงินรางวัลอยู่บ่
ในเงินแปดสิบบาทก็ได้บ่
อ๋อ
บ่ได้หลาย บักบ่ซอยจัง ร้อยหนึ่ง
กินเหล้าหลายไม่เร็วครับ สองจานแล้วครับ
อืมปลากินบ่ได้ มันแข็ง
ขาอ่อน
จันมันบ่อ่อนมันแข็ง
บ่ เจ้าก็มีแขวอยู่
ฟันข่อยบ่มี
เหลืออยู่เต็มปากอยู่นั่นน่ะ
มันก็ยั่วยั่ว
<laughs> เบิดแล้ว แซ่บบ่ไม่เร็ว ไม่เร็ว
อืม
แซ่บบ่
แซ่บ
อืม อยากกินหยังก็
หืม
อยากกินหยัง สิซื้อมาให้ ฮะ
ฮะ
เจ้าอยากกินหยัง
กินขนม
ขนมหยังขนมปี๊บ
ขนมเปี๊ยะ
อืม
จะกระปิดหนึ่ง
อืมกินผู้เดียวเล่นมา
เออมาม่าบ่ต้องซื้อมาดอก
มาม่าบ่เอา
นะ
มาม่าของมาม่า
มาม่าว่าเอา บอกนาทักซื้อมานาซักซื้อมา
เอาขนมปี๊บ อ่า โอเคเดี๋ยวบอก
ขอตุ้มขนมกระปิดหนึ่งเลยท่าน มาม่าบ่ต้องซื้อมาดอก
เออเดี๋ยวค่อยขึ้นไปนี่เดี๋ยวค่อยซื้อมาให้
ฮะ
เดี๋ยวค่อยซื้อฝากมาให้ ขนมปี๊บ
นี่หยัง
เดี๋ยวขึ้นไปกรุงเทพเดี๋ยวค่อยฝากมาให้เด้อ
เออ ไปเมื่อใด
วันเสาร์ มื้ออื่น
มื้อนี้วันเสาร์แล้วนี่
เอ้ย ไปวันอาทิตย์บอกผิด
มื้อนี้เพิ่นทอดพระกฐินมื้อนี้ดิ
อ๋อ กินเก่งครับไม่เร็วครับสองจานแล้วนี่ครับ
เพิ่นก็ทอดกฐินมื้อนี้นี่อันวันเสาร์ วันวันศุกร์บ่
แมน
มันทอดมื้อนี้ล่ะ ขับวันเสาร์ นั่นบ่ นั่นบ่
อืม
เห็นบ่จัน เพิ่นทอดมื้อนี้บ่กฐิน
อืม หมดไปครับโอ้ได้ยกจานสดเลยวะอย่างนี้ งับอืมคำสุดท้ายครับผม
อืม ครับ
เรียบร้อยเออโอเคครับผม
บ่
โอ้โห เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อครับผม
กินน้ำ เมียนเด้อเจ้า
สวัสดีครับ
เจ้ากินบ่เมียนถ้าเขา